สวัสดีครับนักเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับที่ครูบอกว่า ครูจะมาวาดลายเส้นให้เราดูนะครับผมลายเส้นแสงเงาเนี่ยว่าการเราใช้เส้นให้มันเกิดมีน้ำหนักเนี่ยมันทำยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ครูจะมา สาธิตให้ดูนะครับ ครูจะวาดรูป วงกลมก็ได้ ครูวาดวงกลมใช่ไหมครับแสง เข้าฝั่งนี้อันนี้คือแสงนะครับ ที่ครูบอกว่าถ้าแสงเข้าฝั่งไหนฝั่งนั้นจะสว่างใช่ไหมเมื่อแสงเข้าจากฝั่งเนี้ยฝั่งซ้ายมือของครูเนี่ยนะตรงเนี้ยก็คือจะสว่างใช่ไหมครับแล้วเงาตกกระทบของรูปวงกลมเนี่ยจะตก อยู่ฝั่งขวาถูกไหมเพราะว่าแสงเข้าฝั่งนี้ฝั่งนี้จะทึบใช่ไหมครับ นี่ก็คือเงาตกกระทบ เวลาเราใช้เส้นทำแสงเงานะครับผมเราจะลงน้ำหนักบางไปก่อน ขีดให้ห่างกันไปก่อน อันนี้ครูลงน้ำหนักแรกก่อนนะครับก็คือลงเส้นบางๆไปก่อน ครูก็มาลงเส้นเพิ่มนะครับผม โดยที่เราไม่ระบายนะเราไม่ใช้ดินสอระบายนะ เราใช้ดินสอ ทำให้มันเป็นเส้นไปเรื่อยๆนะครับ เราค่อยๆลงเรื่อยๆเพราะเส้นมันทับกันเยอะๆมันก็จะเริ่มเข้มขึ้นเองนะครับผม เห็นไหม ฝั่งนี้คือฝั่งโดนแสงเราแทบจะไม่แตะมันเลยเนี่ยให้มันโดนแสงก็คือมันสว่างที่สุดใช่ไหมครับ แล้วนี่เราก็มาเพิ่มน้ำหนักทีนี้ เราก็ไล่จากข้างล่าง เราขีดมันก่อน เห็นไหมว่าครูไม่ได้ระบายเลยครูขีดของครูเรื่อยๆ นะ เราจะเพิ่มไม่เข้มเราก็มาเพิ่มเส้นตรงนี้ <coughs> ส่วนตรงข้างล่างตรงนี้คือเงาตกกระทบใช่ไหมเพราะแสงมาจากฝั่งนี้ใช่ไหมครับ เงาตกกระทบแล้วก็ทำไปเลย เงาตกกระทบเราระบายไปเลยก็ได้ ตรงขอบวัตถุเรามาเน้นหน่อยนะครับอย่าให้มันชนกัน พยายามอย่าให้มันชนกับเงามากนะ ให้มันแยกออกจากเงานะครับ เนี่ย นะแค่เนี้ยเห็นไหมใช้เส้นทำแสงเงาไม่ยากเลยครับง่ายๆเนี่ย อันนี้เป็นดินสอเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวลองใช้สีเอาครูมาไล่น้ำหนักให้ดูอีกทีนะครับผม อันนี้เราลองใช้ดินสอทำเส้นดูก่อน อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยให้พวกเราลองทำดูนะครับว่า มันไม่ได้ยากเลยนะครับแค่เราพยายามใจเย็นนะครับค่อยๆขูดให้เป็นเส้นอย่าไประบายมันนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้น texture ของมันเนี่ยขึ้นเป็นเส้นอย่างเงี้ย เนี่ยพื้นผิวของมันก็ยังคงเป็นเส้นอยู่ถ้าเรามองดูดีๆนะครับ เราจะไม่ได้ระบายให้มันเนียนๆใช่ไหมเส้นก็คือเนี่ยอันเนี้ยคือเส้นถ้าเราระบาย เห็นไหม มันก็จะต่างกันอันนี้คือเส้นอันนี้คือระบาย ถูกไหม เนี่ยสมมติ ถ้าครู ระบายตรงนี้ให้มันเข้มขึ้นหน่อย สามารถทำได้ครับเราระบายช่วยตรงสีดำ พยายามอย่าไปกลบเส้นมันมาก ประมาณนี้ ครับสำหรับวันนี้ แบบพอแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ